ต่อไปนี้คือสคริปต์ฉบับแปลเป็นภาษาไทยครบถ้วนตามต้นฉบับครับ ขีดขีดขีด สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรากันอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักและรีวิวเชิงลึกกับ Garuda Sandbreaker Turret หน่วยป้อมปืน Tactical ระดับล้ำสมัยที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายและการปฏิบัติการที่หนักหน่วง ไม่ว่าคุณจะสนใจเทคโนโลยีป้องกันประเทศรุ่นอนาคต วิศวกรรมเชิงทหารหรือแค่อยากรู้ว่าเครื่องจักรทรงพลังแบบนี้ทำงานอย่างไร วิดีโอนี้จะให้ทุกอย่างที่คุณต้องรู้ ตั้งแต่ภายนอกภายในประสิทธิภาพระบบความปลอดภัยจุดขายเด่นราคาและบทสรุปว่ามันคุ้มค่าหรือไม่ พร้อมแล้วไปดูกันเลย สำหรับตัวภายนอกของ Garuda Sandbreaker Turret สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดคือดีไซน์สุดดุดันราวกับถูกดึงออกมาจากสนามรบในหนังไซไฟ ตัวเครื่องถูกสร้างจากแผ่นโลหะคอมโพสิตเสริมความแข็งแรงผสมเซรามิกกันแรงกระแทก ช่วยให้ทนทานต่อพายุทรายแรงปะทะและอุณหภูมิสุดขั้วรูปทรงแบบเหลี่ยมคมถูกออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อลดแรงต้านเมื่อติดตั้งบนยานพาหนะความเร็วสูง ผิวสัมผัสแบบด้านช่วยลดการสะท้อนแสงทำให้ตรวจจับได้ยากขึ้นในระยะไกล พร้อมช่องระบายความร้อนที่ถูกซ่อนอย่างแนบเนียนไม่ให้เสียดีไซน์ รอบตัวภายนอกติดตั้งไฟเลดสำหรับใช้งานตอนกลางคืนและฐานหมุนสามารถหมุนได้รอบ 360 องศาแบบลื่นไหลทำให้ทั้งรูปลักษณ์และการใช้งานลงตัวและทรงพลังแบบสุดๆ ต่อมาที่ภายในของ Garuda Sandbreaker Turret ถูกออกแบบเพื่อความคล่องตัวของผู้ใช้งานและความสะดวกสบายแม้เป็นอุปกรณ์ทางทหาร เบาะนั่งมีพื้นที่กว้างขวางกว่าที่คิด และบุด้วยวัสดุป้องกันแรงสั่นสะเทือนเพื่อช่วยลดความล้าในการใช้งานยาวนาน แผงควบคุมผสมระหว่างสวิตช์แบบสัมผัสจริงและจอแสดงผลโฮโลกราฟิก ให้ทั้งความทนทานและความล้ำยุค ภายในห้องควบคุมมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ช่วยรักษาอุณหภูมิให้เหมาะสมทั้งกลางวันที่ร้อนระอุหรือคืนที่อากาศหนาวเย็น ทุกปุ่มและคันควบคุมถูกจัดวางอย่างเป็นสัดส่วน เข้าถึงง่ายช่วยให้ผู้ควบคุมทำงานได้แม้ในสถานการณ์กดดัน ระบบเล็งแบบฉายภาพจริงแบบเรียลไทม์จะแสดงข้อมูลการเคลื่อนไหวและสิ่งแวดล้อมเพื่อช่วยให้เล็งได้แม่นยำยิ่งขึ้น แสงภายในยังปรับระดับได้และไม่สะท้อนสายตา ทำให้การใช้งานโดยรวมรู้สึกทันสมัย สะดวกและตอบโจทย์ภารกิจทุกประเภท ด้านประสิทธิภาพ Garuda Sandbreaker Turret ถูกสร้างมาเพื่อความแม่นยำสูงสุด ระบบเล็งใช้เซ็นเซอร์คู่แบบฟิวชั่นที่รวมการจับภาพความร้อนซูมระยะไกลและระบบติดตามการเคลื่อนไหวทำให้ล็อกเป้าหมายที่เคลื่อนที่ได้อย่างแม่นยำอย่างไม่น่าเชื่อ ความเร็วในการหมุนของป้อมปืนก็รวดเร็ว แต่นิ่งมากเพราะใช้ระบบ balance แบบ gyro ที่ช่วยให้การหมุนลื่นไหลและแม่นยำ แม้เปลี่ยนเป้าหมายอย่างกระทันหัน ระบบทำงานกับอาวุธได้หลายแบบตามโมดูลที่เลือก ตั้งแต่กระสุนความเร็วสูงไปจนถึงระบบยิงพลังงานในรุ่นขั้นสูง สิ่งที่โดดเด่นคือระบบจ่ายพลังงานแบบไฮบริดที่ช่วยลดการใช้พลังงานโดยสลับระหว่างแบตเตอรี่และแหล่งพลังงานภายนอกอย่างชาญฉลาด ทำให้ทำงานได้ยาวนานต่อเนื่องโดยไม่ลดประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะติดตั้งบนรถฐานยิงหรือแท่นป้องกันแบบเคลื่อนที่คุณก็สามารถคาดหวังผลลัพธ์ที่เสถียรและน่าเชื่อถือจากระบบนี้ได้เสมอ สำหรับระบบความปลอดภัย Garuda Sandbreaker Turret อัดแน่นมาด้วยฟีเจอร์ระดับสูงเริ่มจากระบบเกราะป้องกันหลายชั้นที่ช่วยผู้ควบคุมจากแรงระเบิด เศษสะเก็ดและความร้อนเกินขีดระบบล็อกดาวน์อัตโนมัติจะทำงานทันทีหากตรวจพบความเสียหายรุนแรงหรือแรงกดภายนอกที่ผิดปกติ พร้อมระบบปลดฉุกเฉินที่สามารถลดตำแหน่งห้องควบคุมลงสู่พื้นเพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานออกจากจุดอันตรายได้ทันทีในกรณีที่ระบบเกิดความเสียหายหนัก นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันการยิงผิดพลาด และปัญญาประดิษฐ์ที่ตรวจจับลายเซ็นความร้อนของหน่วยพันธมิตรเพื่อลดความเสี่ยงในภารกิจร่วมกัน ระบบป้องกันความร้อนสูงเกินและซีลกันฝุ่นคุณภาพสูงก็ช่วยให้การใช้งานยาวนานมั่นใจได้ทุกสภาพแวดล้อม เรียกได้ว่าเป็นป้อมปืนที่ปลอดภัยและใช้งานง่ายเกินคาดสำหรับอุปกรณ์ระดับนี้ ด้านจุดขายที่โดดเด่น Garuda Sandbreaker Turret มีความพิเศษหลายอย่างที่ทำให้เหนือกว่าอุปกรณ์ประเภทเดียวกัน จุดเด่นที่เห็นได้ชัดคือระบบ AI เล็งเป้าหมายแบบปรับตัวได้ซึ่งชาญฉลาดมากขึ้นเรื่อยๆตามการใช้งานทำให้แม่นยำและรวดเร็วขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดีไซน์แบบ modular ยังช่วยให้อัปเกรดหรือเปลี่ยนชุดอาวุธได้ตามภารกิจ ตั้งแต่แบบไม่รุนแรงไปจนถึงระบบป้องกันขั้นหนักทำให้มีความยืดหยุ่นสูงมาก นอกจากนี้ระบบทนสภาพแวดล้อมยังทำงานได้ดีในพื้นที่ที่ป้อมปืนทั่วไปใช้งานไม่ได้เลย และระบบพลังงานแบบไฮบริดก็ช่วยยืดเวลาปฏิบัติการออกไปอีกหลายเท่า ส่วนภายในที่สะดวกสบายและลดแรงสั่นสะเทือนก็เป็นจุดเด่นที่หาได้ยากในอุปกรณ์ประเภททางทหารขั้นสูงแบบนี้ ด้านราคา Garuda Sandbreaker Turret จัดเป็นอุปกรณ์ระดับพรีเมียมราคาสะท้อนเทคโนโลยีและการออกแบบคุณภาพสูง รุ่นพื้นฐานหรือรุ่นสาธิตจะมีราคาย่อมเยาวกว่า แต่รุ่นทหารเต็มระบบพร้อมอาวุธครบชุดจะมีราคาสูงขึ้นตามอุปกรณ์เสริม AI และวัสดุเกราะที่ใช้ถือเป็นการลงทุนที่จริงจังแต่เมื่อเทียบกับประสิทธิภาพและความทนทาน ก็ถือว่าคุ้มค่าสำหรับผู้ที่ต้องการอุปกรณ์ระดับสูงอย่างแท้จริง สุดท้ายในบทสรุป Garuda Sandbreaker Turret ถือเป็นการผสมผสานระหว่างดีไซน์ล้ำอนาคต วิศวกรรมที่แข็งแกร่ง และประสิทธิภาพที่แม่นยำสูงเหมาะกับผู้ใช้งานที่ต้องทำงานในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายและต้องการอุปกรณ์ที่เชื่อถือได้ทุกวินาที ไม่ว่าจะเป็นภายนอกที่ดุดันภายในที่ใช้งานง่ายประสิทธิภาพที่ทรงพลังระบบความปลอดภัยที่แน่นหนาหรือจุดขายเด่นที่ทำให้โดดเด่นเหนือคู่แข่ง ป้อมปืนนี้ตอบโจทย์ครบทุกด้านและเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าอย่างไม่ต้องสงสัยสำหรับภารกิจหรือการใช้งานระดับจริงจัง ขีดขีดขีด